สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับ เรามาถึงแล้วนะครับพระสมุทรเจดีย์ปึ๊บอยู่ใส่ตีพี่พระสมุทรเจดีย์พี่น้องครับเพียปึ๊บเขาไปเบิ่งไกลๆครับนี่ครับ พระสมุทรเจดีย์โอ้ไก่โพดไก่โพดภาพแตกนี่นะครับผมพอกันหมดแรงกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ลานนี่เลยครับ กว้างๆนี่เลยลานนี้เลยนะครับ พอดีคิดว่าน่าสิแม่นทางเวทีอยู่ฝั่งทางนี้เนาะนี่ครับ <coughs> ใช่ มันมีที่นอนท้ายรถอยู่นั่นเรามาดูซิว่าใครบ้างนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
เพิ่นเอาตั้งแต่อยู่ตะเวนท่านละขึ้นเลย
ปาด โอ้โหยเอ้าใครมาอีกครับเนี่ย
เดี๋ยวผมแปมก่อน
เอ้าใครมาเนี่ยโอ้โหมือนี้ครบเซตเลยพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พี่แดงให้ทางเอาชีนั่งนู้นนะรถนั่งลำจอดนะนะ
อ๋อ
ไปทาง
หัน
ไปทางเจดีย์นิด
อ๋อ หันเฉียงไปทางเจดีย์นิดๆโอเคได้ครับผม
ครับผม ไม่ต้องมาก ครับผม
โอเคครับ
ผมออกโฆษณาแล้วมาอยู่
ครับผม <laughs> เดี๋ยวบอกพี่พิษพี่พิษครับ พี่เขา
วันนี้วันนี้ครั้งแรกในการใช้ชีวิตหมอลำนะครับ
พี่ ครับผม พี่พิษเขาบอกว่าให้เฉียงเฉียงไปทางเจดีย์เฉียงเวทีไปทางเจดีย์
เราก็ต้องหลังเวทีไปนี่ แล้วก็
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงนู้น หลังเวทีอยู่ตรงนู้นใช่หันหันหลังเวทีเข้าตรงนู้น
เวทีนู่นเหรอ
แล้วก็หันหน้าไปเฉียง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 พอดีเลยเนี่ย
ไปดูตั้ง
ถ้าเป็นเรื่องที่มันตั้งไร่ได้ก็ได้
แต่บ้าน
หืม
มันต้องดูฝั่งไหนบ้านคนเยอะ
ก็นี่แหละ ก็ถูกต้องแล้วเขาให้เขาให้
นี่หันหน้าเข้านี่ดีกว่า
เขาจัด โอ้โหได้พอสามชั่วโมงเวลาเขาจะสั่งเลิกไง
ไม่เกินยี่สิบนาที
เอ้า น้องปอมแปมจริง ๆ ด้วย
ค่ะไม่ได้เจอกันนานเลย
อืม
คิดถึงไหมคะ
เป็นจังไดสบายดีอยุติ
ค่ะไอ้กินข้าวกินข้าวกินน้ำไป
ไปถ่ายรูปลงเพจเร็วๆ
มาถ่ายรูปลงเพจ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเฉยๆ
เอ้ยละละละพี่พิมพ์มาถือกล้องให้หน่อยนะ
อ๋อโอ้ยหลากเขาไปอย่างนอก
มันยังเหยียกลากเขาไปใส่บันถือ
มาแล้วนี่ไง
ถือกล้องให้หน่อยนะ
ใครบอกรถพวกเราไม่มีของมาแล้ว
ได้สนุกดีซื้อๆวน
มามาถ่ายรูปคือกันนะหึ
ไปถ่ายรูปลงเพจเร็วๆมาไปถ่าย
แม่
เอ้า
ละเยฝากเนี่ยให้กันงามๆเด้ออย่ามือบังกล้องเลยเด้อ
จะลงเฉยๆว่ามาถึงแล้ว
บอกว่า
อ่ะหนึ่งสอง
เห็นเจดีบ่ข้างหลังเห็นเจดีไหม
พี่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 เจ้าเจ้าบางเจดีเจ้าเหนียวมาทางนี้ เจ้าเดี๋ยวมาทางปอมแปมแล้ว
เรียบร้อยรถมา เรียบร้อยเลยรถรถมา
มันจะไปอยู่ไกลผู้ชายค่อยออกใช่กันยิ่งสลับกันมาดิ
ไม่ได้ นี่ไงก็ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง
รู้สึกเหมือนแบบเขาแย่งกันน่ะ
เออเออหนึ่งสอง
มัน มันมาก
โอ้ย
เหี้ย
จังรีจังไรอีหลี
เหี้ยส่งไป เหี้ยส่งไปเสีย
ขอบคุณค่ะที่รัก
อันนี้คือเรามาแคมป์นะฮะทุกคนครับตอนนี้เรามาแคมป์นะครับ
นี่แคมปิงเลยชิวๆ
เดี๋ยวเขาท่านบอกกันด้วยว่าเมื่อกี้
ข้างหลังไปนอนได้อีกกล้อง
สามวันเลยนะเธอ
อืม
คืนเพิ่งมาตื่น
เราสิภูเขา
เขาเฮ็ดบ่ได้ดอกขาดทุน
ตีเขาอยู่ผิดวะ
เมื่อจังไหนขาดทุน
ภูเขาลูกใดดีสามมื้อนี้
เนาะไปหมองเก่าบ่
คิดอยากได้เกาะไหมเกาะภูเก็ต
พี่น้องคะ
เขาจะจะขายบ่วะ
ที่จ้างสามหยุมสิบไปเล่นใช้กระบอกได้แล้วค่ะเหลือสองหยุมนี่นะ
เกาะพี่ๆก็อยากได้เกาะพี่ๆก็อยากได้เกาะภูเก็ตก็อยากได้
อืม
ตอนนี้เก็บเงินได้สองพันหาแล้วตอนนี้ว่าจะไปซื้อเขาเจ้า
อ่า ราคาเกาะเท่าใด
ได้อยู่
ดาวเด้ดาว
บ้า
ดาว ดาวสองพันหา
ชื่อดาวซะด้วย
ครับตอนนี้เราอยู่ที่อ่าพระสมุทรเจดีย์นะครับ เย็นนี้เรามาเจอกันนะฮะทุกคนปาดเออมองนอนไหม
ค่ะ สูบมันหัวเหรอ
ซึ่งเขาเจะนอนในรถเฮ้ยดาเฮาบอแมนมีแต่ไทยเฮาบ่เด้มีแต่ไทยเฮา
อ๋อ นั่นบ่น่ะพระสมุทรเจดีย์
แมนครับนั่นนะครับ
อ๋อ
สาธุ
ทุกคน มองไปก็จะเจอนะครับสาธุครับ รอบที่แปดละ
ไอ้น้ำมันหมานเริ่มมาแรง
ครับมื้อนี้พวกเฮานอนอยู่นี่ ตรงนี้ เพราะว่ามีปลั๊กไฟอยู่นี่ครับ ผม
เออ นี่
แล้วก็ให้เฮาหลายคนที่ได้แบบว่านั่ง
อบอุ่นเดะ
วันนี้สะดวกนะคะ
คุยกันนั่งหยังนู่นนี่นั่น
มีไฟอำนวยความสะดวก
ครับ
สนุกเว้าเลยล่ะ
แต่ห้องน้ำอยู่ไหนครับ ห้องน้ำครับ
นู่นๆ
โอ้ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทุกคนนะฮะ
ครับผม
อ่า ถ้าเกิดตั้งเวทีตรงนี้จะอยู่ขวาขวามือของเวทีนะครับผม
ในห้องน้ำไม่ใช่
อยู่ตรงนั้นครับ อาบน้ำได้เลยนะครับ ผม
อ้ายเจ้าคิดว่าเพิ่นสิตั้งไส
นี่
ห้องน้ำดีมากอะไรนะ
เพิ่นสิหันหน้า
อ๋อเพิ่นก็บอกอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้นี่
ว่าไหน
เธอเคยไหม
เพิ่นยังว่าบอกอยู่ว่าหันหลังเวทีเขาหันอวยหนาเชียงไปทางพระสมุทรเจดีย์
ใส่เจดีย์
อ๋อ
ครับ ตามนั้นนะอ่าผู้จัดการย่ำ
จำไม่ได้แต่ว่าไม่นะ
โอ้
ที่จริงคันบ่อยากย้ายก็ขี่ไปทางพู้น
บ่เฮานั่นสิได้ง่ายดูเพราะเฮาเฮาบ่จอดรถทั้งในเวทีแล้ว
บ่ก็
เพราะเฮาออกเร็ว
ก็ตั้งเวทีแล้ว คันเพิ่นอยากให้ไปทางใดก็จั่งยกย้ายเอาเออ
จังยกบ่
ยกออก
ยกเจดีย์ใหญ่มานำจังซี่บ่
บอกแล้วว่าให้เฮ็ดเวทีคือจั่งสามหยุมสิบว่าใส่ล้อนำ
เนาะ
เออ
อวยเลยเวทีสามยมสิบคือหมุนได้หมุนได้รอบทิศทาง
อืม สามร้อยแปดสิบองศาเนาะ
ลางร้านแบบว่ามีล้อพร้อม
ไม่เขาปั่นเอาคือยังเงินปั่น
สุดสุดละไป
ขี้ดินนี่แม่
อ้ายเอ้ยมื้อวาน
เฮ้ย ไปบ่น้อง
เอาล่าสุด
บอกว่าสิไปเป็นคนไหวไหม
เนี่ย
ล่าสุดพี่ฮ๊อดดี้ชวนน้องสกายไป
อ้าย
เนี่ยทุกคนนี่
เป็น
จะเป็นสมาชิกสามยุมสิบเรานะครับผม
แม่นครับว่า
บอกคุณสมบัติของนักร้อง
คอยดู
ว่าสิเซ็น
วงเราดู
ว่าสิเซ็นสัญญา
คุณสมบัติหลักเลยก็คือ ต้องแบบเสียเสียนจังหน่อยดิ
แม่นวะ
ตัวเสียเสียนบ่ตัวเสียเสียนบ่
แสดงว่าบ่ขอยไปเลยที่ซั่น
แน่ตัวไปได้อยู่บ่
ได้เลยเนาะ
กล้องกล้องเสียเสียนบ่บ่กล้องบ่ต้องถามมันเสียเสียนอยู่กล้องได้อยู่นี่บักนี่เข้าท่าเลยมักท่าเดาหมอนะอยู่นะพี่
เอ็งเต็กเลย เต็กเลย รับเลยว่าซั่นไป
เพลงน้องก้อยชลินี่เห็นบ่เขาสิมีจังหวะเบรกแหละครับ จังหวะสโลว์
โอ้นะ อันแม่ฮ้างแม่นบ่
อิหยังก่อน
มันถ่ายเก็บไว้อยู่
เจาะ
เดี๋ยวเรื่องถ่ายอัน
เจาะ เจาะบอกกล้องเพลงไหน
จอแบบมาถือขี้
กล้อง โอ้ยวะคือแดงในน้อง
ฮะ
คือแดงในวะปั๊บสโลว์เดาก็มีไป
เอามัน ย่านนี้ไงย่านไปซ้ำผู้อื่นไง
บอก โอ้มันโอ้แมนแมนเห็นบ่
มันต้องมี character เป็นของ
เขาต้อง
สโลสโล
เจ้าของ
นี่นี่เข้าแล้ว
เออ
สโล
คาแรคเตอร์ของเรา
นี่นี่
สโลนะ
สามยุมสิบนี่รับเลยได้อขันขันตายนี่
รับเลย
มีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของคือ
ใช่
คือน้องเข้มข้น
โอ้ยนั่นเข้มข้นนั่นถือว่าเป็น
ฮะ
ตำแหน่ง ตำแหน่งอื่นคือรับเบิดแล้ว
พ่อโจจะย่องมันเด้อมื้อนั้นประซุ่มเด้อ
นั่นแล้ว
ร้านร้านสอนอุดเด้อ
ดีกรีบ่ธรรมดาคือกัน
ถือว่า เดี๋ยวลำเพลินโชว์ปิดทำการแสดงปุ๊บเข้าสีเริ่มปั๊บทันทีเลยสามยมสิบ
แม่นบ่
ต่อเลย
ถูกต้อง
เสาเวทีลำเพลินโชว์ต่อ
แต่ยังบอกว่าพวกมันได้เปิดได้มาไล่เลยหมู่บ้าน
บ่
FC ปาจินนางเอกสามหนุ่มสิบพะนะ
แมนฮอดดีทวีศักดิ์กระไดครับ ขอบคุณ FC ปาจีนนะครับ
ฟังเขาละ
สุดยอดห้องบังคอลาม
ห้องก็มาดิ
ฮะ
ห้องก็มาไอ้นี่
แมนพระสมุทรเจดีย์
อีเซ็นสัญญาใส่ละเนี่ยเซ็นสัญญาในโต๊ะเพิ่นพร้อมไว้นะ
ฮะ เอ้ยมัน
สัญญาอยู่ไส
แปะโปแปะโปแปะโป
สัญญานั่น
เนี่ย
บอกไปว่าเขาสอบจักเดียดอ๋อบอกไป
ห่วยซ่อมทั้งเบิด
อื้อ คิดโดน หลายแท้แท้ล่ะ
ฟังดิ
เก้าเดือนซ่อมเก้าเดือน
อื้อฮือ
เก้าเดือนเก้าเดือนนี่คือ
ห่วยห่วยห่วย
บอก
ซ่อมสิบเอ็ดเดือน
อ่า
เปิดแล้วเนาะ
ออกงานเดือนเดียว
พ่อบ่ล่ะเดือน
บอโซ่มันหลาย
เดือนหนึ่ง
บ่
โซ่มันหลาย
ออกงานเดือนหนึ่งอ่ะออกเปิดวงมือแรกปุ๊บว่ามือที่สองมาคือปรับสคริปต์เลย
เออ
เรียน
โละทิมเบิดซุ่มซ้อมมาเก้าเดือนน่ะโละทิมเบิด
อ่า
ครับไม่เลย
ในการ บ่
ไม่ฮอด
แมน
เป็นคือปลาใหม่
เก้าเก้าปีที่แล้วเลยนะ
เจ้าไปไทยข่อยแต่เหิง
ใส่ใส่เบิ่งดู
ญี่ปุ่นแกนนคร
ข่อยเงือดบักคัก
ใส่
ญี่ปุ่นแกนนคร
อยู่โอ
เคยไป้เล่าญี่ปุ่นแกนนคร
ใส่
ปาดงานบึงแก่นนคร
นับไปเบิ่ง
เมเมยานาโนเรายังคือเก่าอยู่ใช่จะเปลี่ยนไปบ่
อุ๊ย อุ๊ย
มันแค่วิวัฒนาการการแต่งหน้าซื่อๆหนูเอ้ยจะไป
เจ็บจึก
ปากไร้ปะนั่น
คิวโลกเข้มมันซื้อแล้วคิว
แมนตะกี้เขาแต่งหนังสั้น อันนี้ถ้ายิ้ม โอ้ย
ใครวะเนี่ย
เข่งโบท็อกซ์นี่มันมันมันก็ได้อาทิตย์เดียวมันเลยเข่ง
แก้มแก้มกำลังไข่เนาะ
เออ
เออเบาซ้ำหน่อยเป็นผู้เบาซ้ำหน่อยตัน
เบิ่ง
ตุปุ
เอาระเบียบปีแรก
สิว่าเราเป็นผู้เดียวว่าได้เบิ่งนี่
ระเบียบปีแรก
ไอ้นก
นี่คือกัน
บางนี่มันสีดก้อนหมด
บ่คิวคือกัน
โอ้บอดบอดโอ้ลืม
เออ
เป็นบอดแล้วลืม ลืมบอดนกบอดนกต้องให้เกียรติเขาเขาเป็นผู้จัดการโอ้เป็นหัวหน้าวงแล้ว
นี่
พอดีก็เป็นหัวหน้าวงกันครับ แต่ว่าเปิดช่วงปีใหม่สงกรานต์นะพี่
คือ
อ
ตอนตะกี้เนี่ย
เปิดทีละสามสี่วง
า
ค่ะพี่น้องคะอันวงกินเลี้ยงค่ะ
วงหมอลำ
บอ
วงหมูกระทะ
ตะกี้เราดังบักคักเด้
วง
โซ่โซ่ไอ้กล้องนี่สิบ่
มางามแท้หล่านางฟ้ากับบอทอตะกี้เราดังบักคัก
หาชั่วโมงบ่จังแล้วโซ่
ดัง
แล้วเลยมาอยู่ระเบียบระเบียบก็มาดัง
นี่นี่จัดให้เลยนี่
บ่
เบื้องจากท่าเจาะสโลว์โมชั่นแล้ว
เพราะไอ้ฮอดีเราเป็นคนมีจังหวะชีวิตที่ดี
เจาะ เจาะ
แมน
เราไปอยู่ไสเราก็ดัง
แมนมาอยู่ระเบียบมันนี่ดังบักคักเลยตอนนั้น
ยกเว้นมาอยู่นี่ล่ะ
ดังดังดังอยู่นี่แห้งดังดิ ดังปึงโอ้ทายย้อนเสียงหนาไอ้ชิบเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ย้อนแสงปานนั้น
เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้
บ่บ่ค่ะพี่น้องค่ะอย่าสิไปบ้างฉันค่ะบ่ทันได้ฮอดปานนั้นค่ะ
กะ สมมาพอควรแล้วล่ะสำหรับคลิปพอดีทวีศักดิ์
อ
กี้แล้วแล้ว
แล้วก็คลิปปอม
า
เตยเพลงอันยะตัวลายแหงโง่ตะกี้ม้วนม้วนตอนอยู่ระเบียบฉันมักแล้วเตย
แปม มาหาแล้วเออโบแมนหวังเดี๋ยว
แม่ยานาโน่คือเก่าเบิด แต่ว่าน้ำหนักบ่คือเก่า
จำไม่ได้หรอก เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีห้างลำด้วยถูกหวยเลือเบอร์สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ
ไอ้ตั้งแต่เจ้า.